สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆให้ดูเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้สุดยอดนะครับ เข้ามาแล้วยี่สิบงวดนะครับผมและก็เป็นสูตรพิเศษนะครับคือว่า จะเป็นสูตรเด่นและสูตรดับในสูตรเดียวกันนะครับผมคำนวณหาเลขล่างนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยครับที่บอกว่าเข้ายี่สิบงวดเข้ายังไงนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม สูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่ารางวัลที่หนึ่งรูทล่าง เท่ากับล็อกวันเดือนปีนะครับผม มาดูตำแหน่งเด่นและตำแหน่งดับกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ตัวเด่นก็คือหลักสิบ และหลักร้อยนะครับตำแหน่งดับก็คือ หลักหน่วยนะครับผมคือไล่ขึ้นมานะครับหน่วยสิบ ร้อยนะครับ หวยออกครับผม สามศูนย์นะครับเลขล่างนะครับ เข้าตำแหน่งไหนครับเข้าศูนย์นะครับ ตัวดับดับไหมครับ ดับนะครับดับสนิทนะครับผม ฝั่งนี้คือ ฝั่งนี้คือฝั่งเลขเด่นนะครับฝั่งนี้คือ หวยออกนะครับผม ดูกันเลยนะครับผมจะเลื่อนให้ดูนะครับผม สถิติที่ผ่านมานะครับ เห็นไหมครับจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวดับนะครับดับได้ดีต่อเนื่องนะครับดับยาวเลยนะครับ ไม่สะดุดเลยนะครับยี่สิบงวดติดแล้วนะครับส่วนตัวเด่นนะครับก็มีสะดุดบ้างประปรายนะครับบางงวดก็เข้าสองตัวอย่างนี้เลยนะครับ บางงวดก็สะดุดอย่างนี้นะครับสะดุดบ้างประปรายนะครับ ธรรมดาเลยครับสูตรหวยก็ต้องมีวันผิดพลาดกันบ้างนะครับไม่มีสูตรไหนที่เป็นอมตะยั่งยืนนะครับ แต่ว่าถ้าทำสถิติได้ดีขนาดนี้นะครับ คนที่เล่นหวยเป็นเล่นหวยอย่างฉลาดเขาจะรู้และเข้าใจดีนะครับ ว่ามันสุดยอดนะครับผม เน้นย้ำนะครับหวยคือการเสี่ยงโชคนะครับมีอัตราเสี่ยงสูงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ในวันที่สิบหกเดือนห้านะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับใหม่ๆมันมานะครับให้ตัวเด่นไป เก้าศูนย์นะครับให้ตัวดับก็คือหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับ หวยออกครับผมเก้าแปดเข้าตำแหน่งไหนครับ หลักสิบนะครับเข้าเก้านะครับผม คราวนี้มาดูตัวเด่นในวันที่หนึ่งเดือนหกกันบ้างนะครับ นี่ครับตัวเด่นในวันที่หนึ่งเดือนหก แปด สองนะครับตัวดับคือห้านะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า ตัวเด่นและตัวดับนะครับมันจะเข้าไหมนะครับมันจะเข้าเหมือนเดิมเหมือนอย่างงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับผม ก็เอาใจลุ้นช่วยมันหน่อยนะครับ ก็ขอฝากช่องไว้นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาดูมาชมใหม่นะครับเผื่อว่า ผมมีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆสามตรงตรงๆมาฝากจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของผมในวันนี้นะครับจงโชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับและก็สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเลยครับ สวัสดีครับ